ก็สวัสดีจ้า วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคย อากาศเย็นๆ ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หรือว่า ห้าโมงเย็น วันนี้ก็อีกเช่นเคย ก็ว่างจากการปลูกผัก แล้วเราก็จะมาเดินดูสวนกัน มาเดินดูว่ามีน้ำรั่วในกล่องไหม มีผักต้นไหนที่ไม่สมบูรณ์ไหม เราก็จะมาเช็คดูกันนี่จ้ะ ก็จะพามาดูสวนเข้าสวนชมสวนกันประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ green cos กับ mini cos นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่น้องก็กำลังโตได้ที่ ก็จะมาเช็คเปิดดูว่ามีน้ำรั่วกล่องรั่วกันไหม อันนี้ก็น้องก็รากก็แข็งแรงดี ก็จะประมาณนี้นี่จ้ะ ก็จะพามาดู อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะของ green cos กับน้อง mini cos ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น mini cos นี่ mini cos ก็เราก็จะมาดูหนอนดูแมลง เอาใจใส่น้องนี่จ้ะ ดูหนอนดูแมลง มาดูแลน้องกันหน่อยว่ามีหนอนมีแมลงไหม มีใบจุดใบลาหรือเปล่า เราก็จะมาเช็คดู แล้วเราก็จะทำการแก้ไขหาวิธี แก้ไขใช้ชีวภัณฑ์ฉีดพ่น ทางสวนเราจะไม่ใช้เคมีใดๆทั้งสิ้น เราจะใช้ชีวภัณฑ์นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดมีใบลาใบจุดแบบนี้เราก็จะเด็ดทิ้ง นี่จ้ะ เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งไปเลย นี่ก็จะประมาณนี้เลย นี่ อันนี้ทางนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นน้อง green cos กับ mini cos ยี่สิบกล่องจะประมาณนี้ นี่จ้ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น red oak นี่จ้ะ red oak ก็กำลังโต นี่ เราก็จะมาเปิดดูเช็คดูความผิดปกติของผักว่า มีเชื้อรา มีกล่องรั่ว มีถุงรั่วกันหรือเปล่า เราก็จะมาเช็คดูทุกๆวัน นี่ น้องก็จะต้นใหญ่ๆประมาณนี้เลยจ้ะนี่ นี่ อีกหนึ่งอาทิตย์น้องก็จะเก็บได้แล้ว นี่ ประมาณนี้เลยนี่ ต้นใหญ่ๆสวยๆแดงๆกันเลยนี่จ้ะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นโต๊ะ red oak ของเรา แล้วก็จะมี green oak ผสมอยู่บ้างเป็นรุ่นเดียวกัน จะประมาณนี้เลย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น กรีนโอ๊กกับเรดโอ๊กเหมือนกัน แต่เป็นรุ่นรองลงมา จากรุ่นเมื่อกี้นี่จ้ะ นี่ก็น้องก็กำลังโตนี่ กำลังโตได้ที่ นี่จ้ะ น้องก็กำลังจะโตแล้วก็จะมาเช็คดู การเจริญเติบโตของผักทุกๆเย็น ถ้าเกิดไม่ได้มาตอนเย็นเราก็จะมาตอนเช้า มีเวลาเราก็จะมา ดูผักว่ามีความผิดปกติอะไรไหม แล้วเราก็จะได้ทำการแก้ไขกัน เพื่อจะได้ผัก ที่มีคุณภาพแล้วก็ ปลอดภัย ให้ลูกค้า ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊ก กำลังห่อพุ่มสวยๆ นี่ก็จะประมาณนี้ กำลังห่อพุ่มสวยๆ นี่เลย ก็จะ รากก็จะสวยๆ น้ำก็ ไม่ ลดเท่าไหร่ก็ใบลาใบจุดก็ไม่มีก็ถือว่า โอเค นี่จ้ะ ถือว่าโอเค ก็นี่ก็จะประมาณนี้ เพื่อนๆคนไหนที่อยากปลูกผักไว้กินเอง ก็แนะนำเลย ปลูกผักหน้าหนาว ผักสวย ไม่มีโรค นี่จ้ะ ผักหน้าหนาวไม่มีสวย ได้สวยแล้วก็ไม่มีโรค แล้วก็นี่ก็จะเป็นกรีนโอ๊ก รุ่นรองลง ลงมากับตัวเมื่อกี้นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้เลยน้องก็จะ โตๆนี่ จะได้โตๆก็จะได้ต้นประมาณนี้ นี่ ก็ นี่ก็พามาดูสวนกัน พามาดูน้องๆ ว่ามีความผิดปกติของผักหรือไหม นี่ ก็โอเคสวยอยู่ อืม ใครที่สนอกสนใจปลูกผักไว้กินเองก็ แนะนำเลยหน้าหนาวนี้ ปลูกยังไงผักก็สวย นี่ สวย ไม่ ผักสวยไม่ค่อยมีโรคนี่จ้ะ ก็ เย็นๆวันนี้ก็จะพามาดูความเจริญเติบโตของน้อง แล้วก็มาพามาดูว่าน้องมีความปกติอะไรไหม มีใบลาใบจุดมีหนอนหรือเปล่า ก็จะพามาดูประมาณนี้ คลิปนี้ก็จะพามาดูสวนเย็นๆประมาณนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า